ที่หยิบมนุษย์นกกรีด
ตอนที่มนุษย์มนุษย์หยิบนกเหรอ
อืม
เขาเรียกว่าตอนที่มนุษย์ จับสิจับนก นกก็แค่จังไหนมันแค่ทายไหน
กรีด
มันตกใจสุดจิต
กรีด
อะกรีด
เขายังทำท่าตอนโดนตอนโดนจับอยู่เลย
โดน เออกรีดกรีดภาษาอังกฤษว่าจะว่าจังไหนนะ กรีดเนี่ยภาษาอังกฤษว่าไง ภาษาอังกฤษ ก็กรีดเหรอ
กรีด scream
เหรอ scream อ่ะเฮ้ย นกมันตีกัน
มันเป็นเด็กแหละ
ทะเลาะภาษาอังกฤษว่าจังไหน
ฮะ
ทะเลาะกัน
fighting
โอ้ fighting นกมัน fighting
นกพิราบมันมันสู้แรงๆกว่าลูกลูก กว่านกกระจิบเลยกว่าก่อน
บ่ ว่าภาษาอีสานว่าภาษาอีสานอีหยังก็นกพิราบมันแห้งหลายกว่านกกระจิบบ่ติ
อืม
แม่นแล้วเพราะว่านกพิราบมันโตใหญ่ นกกระจิบมันโตหน่อยๆนึงมันมาสิสู้นกพิราบได้ <laughs> วันนี้เรามาใส่ We are late ใช่ไหม
นกเอี้ยงสู้สู้นกพิราบได้เพราะมันตัวสูงเหยียบเอาเท้ามาเหยียบหัวมันได้
โอ้ บ่ เหรอสูงภาษาอังกฤษว่าจังได
tall
tall แล้วเตี้ยล่ะ
short
ละละเล็กล่ะ
small
โอ้ใหญ่ล่ะ
big
big
ฮะ
อ๋อใหญ่ big ใหญ่มากล่ะ
bigger
เออ bigger แล้วถ้าเล็กมากล่ะ เล็กมาก
tiny
เล็กมาก
tiny
small เหรอป่ะ
tiny
อ๋อ tiny tiny มันว่าว่าจิ๋วอะ
จิ๋ว
จิ๋วเล็กที่สุด จิ๋ว จิ๋วจิ๋วจิ๋ว วันนี้เราสองคนแม่ลูกก็มาด้วยกัน ทวนศัพท์ง่ายๆ แค่นั้นละค่ะ เออ เอาห้ามบ่ทันรถสองแต่เฮ็ดจังได๋ล่ะบัดนี้ เฮ้อ
ก็ขึ้นรถ
ตอนขาขั้นใหม่เหรอ มันสิบ่สายบ่ โอ้บ่
แม่ข้างบนหนู
ฮะ เอา นกนกนก นกหลายอีหลีกทม
นกที่ใส่โต๊ะกลุ่มกลุ่มข้างๆพระอาทิตย์น่ะแล้วเขายังดมอยู่เลย
อะไร เยอะภาษาอังกฤษว่าจัง
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะดมเฉยอะดมขี้นก
เหรอ เหรอ แล้วถ้าว่าเป็นภาษาอังกฤษต้องว่าว่าจังไดนะ
ฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ถ้าว่าเป็นภาษาอังกฤษต้องว่าว่าจังไดนะ
Smell Smell bird shit
เยอะ
Smell bird shit
แล้วถ้ามันบอกว่ามันขี้ใส่ล่ะ ภาษาอังกฤษสิว่าจังได
It's shit. <laughs>
อ่า โอ้บ่ไหวเดี๋ยวนี้เอา
It's shit.
ถ้าถ้าถ้าอีแม่จะถามเป็นภาษา ถ้าอีแม่จะถามเป็นภาษาอังกฤษว่าเธอกลัวหนอนไหมภาษาอังกฤษอีแม่ต้องพูดถามมาจะเลยนะเธอกลัวหนอนไหม
Are you scared of caterpillars?
เอาอีกทีสิ Are you
Are you scared of caterpillars?
เออ Are you sick เออที่แม่ทองบอกมาได้อ่ะ Are you scared
Are you?
Square
Yes. Yes, like this.
อ่ะอภิวะโอ้อีแม่บ่ได้ภาษาอังกฤษเลยจ้ะ
A caterpillar.
เออบ่เดียวเอา
Mom.
What?
E dating bird. Up.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิถือไฟช็อตคือสิถือไฟช็อตคือคู่กระหลอกตกปากเลย ถ้ามันถูกถ้านกถูกไฟช็อตภาษาอังกฤษอีแม่ต้องว่าจังไหนนะ
Bird got stabbed.
อ่าเห็นเหมือนเอ็กซเรย์กระดูก แล้วก็หงายท้องตึงตกลงมา
เหมือนครูกระรอกเลยใช่ไหม
เออเหมือนครูกระรอกเลย
Don't forget to like and subscribe to save global warming.
ครู
And don't forget to turn on notifications.
แอน
See you later.